สวัสดีครับ วันนี้ปังมาพามาชมครอบครัวของน้องแมวจรกันนะครับ น่ารักทั้งนั้นเลยนะครับ อันเนี้ยครอบครัวเดียวกันนะครับ น้องนักศึกษา เขาเรียนหนังสืออยู่นะครับ เขาไปเจอมีคนเอาน้องแมวมาทิ้งอยู่สามตัว เล่าที่มาที่ไปก่อนนะครับ เขามาเจอน้องแมวที่โดนทิ้งอยู่ในป่าสามตัว แล้วเขาก็เอามาเลี้ยง พอเอามาเลี้ยงน้องก็ ยังเลี้ยงไม่เป็นนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำหมัน มีตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียสองตัวนะครับ เสร็จสับเขาก็มีลูกให้มีหลานให้ดูนะครับ รวมกันแปดตัว น่ารักมากๆเลยครับ ชื่อ ตัวพ่อสีดำนะครับ ชื่อเปาเปาเหมือนปังปังเลย ตัวลูกมีชื่อพี่ฟู พี่แมววัด แล้วก็ พี่อะไรมั่งไม่รู้ครับจำไม่ได้ ดูความน่ารักของน้องครับ ปังเข้ามาหาน้อง มาเล่นกับน้องนะครับ เดี๋ยวจะซื้ออาหารมาช่วยน้องด้วย เพราะว่าน้องก็ยังเรียนหนังสือเป็นนักศึกษาอยู่นะครับ ความเอ็นดูตอนแรกน้องนอนอยู่ที่หอ หอเขาไม่ให้เลี้ยง น้องก็เลยต้องมาเช่าบ้านอยู่ข้างๆกับบ้านปังน้อยนะครับ ปังก็พามาชมนะครับ มาดูปังเพิ่งรู้ เดี๋ยวปังจะได้ช่วยซื้ออาหารซื้อกระบะทรายแล้วก็ ช่วยได้เท่าที่จะช่วยกันนะครับ เพราะว่าน้องก็ยังเรียนหนังสือ ก็ยังไม่มีงานทำนะครับ เรียนยังไม่จบปีสองเองครับ ชมความน่ารักของน้องๆ ปิดเสียงไว้นะครับ เพราะว่า เออคุยกันเสียงดัง น้องๆน่ารักมากๆเลยนะครับ เชื่องมาก เข้ากับคนได้มาก เนี่ยเจอกับปังครั้งแรกเลยนะครับ น้องยังเชื่องขนาดนี้ ดูสิ เนี่ย เนี่ย เนี่ยตัวพ่อครับ ชื่อเปาเปา ตัวเหมือนปังปังเลย สีเหมือนกันเลยนะครับ อ่า น้องนักศึกษาเขาก็มีจิตใจดีมากๆเลย เขาไปเจอ แล้วเขาก็เอามาเลี้ยง พอเลี้ยงแล้วคลอดลูกออกมาแปดตัว พอรวมกับพ่อกับแม่นั่นแหละครับ เป็นแปดตัว เขาไม่ให้เลี้ยง น้องก็เลยต้องมาเช่าบ้านอยู่ใกล้ๆกับบ้านปัง ดูความน่ารักสิครับ เชื่องมาก เดี๋ยวปังจะได้ช่วยน้อง ค่าอาหาร ค่าทราย ช่วยอะไรได้ปังก็จะช่วยนะครับ เพราะว่าเรามันทาสแมวอยู่แล้ว ดูสิครับ น้องไปเอา อ่า ไปเดินสวนอะไรนะ สวนสิริกิติ์ใช่ไหม ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ เขาแจกอาหารแมว น้องไปเดินมาเมื่อวานน้องก็ได้มา ปังก็เพิ่งจะรู้นะครับว่า อ่า น้องเลี้ยงแมว พอดี อ่า ป้าเดินไปบอก ปังก็รีบมา ป้าเขาเห็นว่าเรารักแมวจรนะครับ แมวจรทุกตัวเลยนะครับ ดูสิ สวยน่ารักมากๆเลย แล้วก็เชื่องมากๆ ไม่ดุ ดูครับน่ารักไม่ขนาดเจอปังครั้งแรกนะครับ ก็เอาความน่ารักของน้องแมวจรมาให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ ดูสิ ขนาดเจอกันครั้งแรกกับปังนะครับ น้องน่ารักมากๆเลยอ่ะ โอ้ยสงสัยปัง โอ้ย นี่แหละนะครับคนทาสแมว จริงๆนะครับ ถ้าเจอแล้วมันคือ รักมากอ่ะ ฝากแม่ๆเป็นกำลังใจและติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวปังจะคอยอ่าอัปเดตลงให้ชมบ่อยๆ รักน้องเอ็นดูน้องด้วยนะครับ น้องก็เพิ่งย้ายมายังจัดของอ่า ยังไม่เข้าที่เข้าทางอะครับ ห้องก็จะรกนิดนึง ดูสิกระบะทรายก็มีอันเดียวแมวแปดตัว ปังก็ให้ที่ลับเล็บของเจ้าปังมาสองอัน เดี๋ยวปังก็ จะช่วยนะครับ เท่าที่เราช่วยได้ เอ็นดูเด็กๆดูสิ นอนด้วยกันเลยนะครับ กับอ่าน้อง น้องนักศึกษา เดี๋ยวจำชื่อไม่ได้อีกแล้วนะครับ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไปไล่ชื่อมาใหม่ เอ่อ ปังก็เพิ่งเจอนี่แหละครับ จำชื่อยังไม่ได้เลย จำได้แต่ไอ้คนเป็นพ่อตัวเหมือนปังปังอะครับ เขาเขาชื่อเปาเปา ชื่อเปาเปา เอ็นดูให้ความเมตตาน้องด้วยนะครับ น้องน่ารักมากๆเลยอะ ทั้งที่เป็นแมวจรนะครับเนี่ย ดูสิเชื่องมากเลยเนี่ย เจ้าเปาเปาตัวพ่อ ดูสิ แบบ ให้อุ้มให้จับให้กอดเฉยเลยอะครับ ยังกับไม่ใช่แมวจร ดูสิ โอ้ยกินใหญ่เลย นี่แหละครับ ขนมครั้งแรกเขาได้กิน ให้ความรักความเมตตาน้องด้วยนะครับ น้องน่ารักอ่ะ เห็นแล้วโหใจฟูมากเลยอ่ะ ดูสิ อยากให้เจ้าปังเข้ากับน้องๆได้จังเลยอ่ะ จะได้เอามาอยู่ด้วยกัน น่ารักจริงๆเลยครับ ดูนะครับ ความน่ารักของน้อง ดูสิครับ ขนมซองเดียวนะครับ เนี่ยกินเจ็ดตัวแต่อะเจ้าเปาอ่ะไม่มาแย่งลูกนะครับ เพราะรู้ ลูกเล่นกันนี่เขานอนดูลูกเล่นกันเฉยเลยนะครับ แบบอย่างมีความสุขเลย ทำให้ทาสแมวอย่างเราก็ใจฟูไปด้วยนะครับ ดูสิ สาม สามตัวเนี้ยจะเหมือนแม่ สีเหมือนแม่ แล้วก็ อีก อีกสามตัวจะได้ทั้งสีพ่อสีแม่มารวมกันนะครับ โอ้ย ดูความน่ารักของเขาสิครับ เชื่องมากเลยอ่ะ โอ้ยปังอยากให้เจ้าปังเป็นแบบนี้จังเลย เขาจะได้มีเพื่อน จะได้ไม่ต้องรอพ่ออย่างเดียว ขอโทษมากๆเลยนะครับ ดูหัว หัว หัวของปังสิ ผมฟูเลย นอนเพิ่งตื่น พอรู้ว่าบ้านข้างๆมีแมว เอาแมวจรมาเลี้ยง อุ้ยดีใจรีบวิ่งมาดูเลยนะครับ เขาก็บอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะว่าเดี๋ยว ไม่คิดว่า เออจะได้เข้ามาเช้าขนาดนี้นะครับ ดู เนี่ยเจ้าอิงอิงให้กอดด้วย เอ้ยไม่ใช่สิ อันนี้เจ้าฟู ดูสิครับ น่ารักจริงๆเลยนะ น้องฉีดวัคซีนหมดแล้วนะครับ แล้วก็ทำหมันทุกตัว เอ้ย เหลืออีกสองตัวยังไม่ทำหมันน้องอายุยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวอายุครบแล้ว เดี๋ยวน้องเอาไปทำหมันก็ให้มีแค่แปดตัวอยู่ในห้องนี้แหละครับ ดูความน่ารักสิ ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเด็กๆด้วยนะครับ เดี๋ยวปังจะมาถ่ายน้องลงบ่อยๆ ช่วยเหลือได้แค่ไหนปังก็จะช่วยเหลือนะครับ เนี่ยเดี๋ยวให้เขามาทำชั้นคอนโดที่ห้องให้ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับเด็กๆด้วยนะครับ ชมความน่ารักของน้องไปครับ เจ้าอิง โอ้ น่ารักจริงๆเลยอ่ะ โอ้ย ดูสิลูก น่ารักมากๆเลย เดี๋ยวปังจะไปอ่า เขียนชื่อไว้นะครับ ไม่รู้ชื่อตัวไหน <laughs> ตั้งแต่ว่าตัวไหนชื่ออะไร ตัวไหนชื่ออะไรนะครับ น้องน่ารักอ่ะ อืม เอ็นดูจังลูกเอ้ย ดูสิให้กอดให้หอม ตามต่อคลิปต่อไปด้วยนะ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ แม่แม่ เดี๋ยวหนูจะคอยอัปเดตบ่อยๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ